สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันเช่นเคยเลยนะคะกับ Channel What Does Foxy Say นะคะ เช่นเคยค่ะเพื่อนๆวันนี้ฟ็อกก็มีเรื่องจะมาแชร์กับเพื่อนๆเช่นเคยเลย แต่ก่อนที่จะไปฟังนะว่าฟ็อกจะแชร์อะไรกับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ให้ฟ็อกด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ็อกในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อืม เพื่อนๆเคยได้ยินสำนวนที่ว่าพูดไปก็ไลฟ์บอยหรือเปล่าหรอคะ อืม ที่ฟอกหยิบสำนวนเนี้ยมาพูดอ่ะ คือไม่ใช่อะไรหรอก ก็คือแม่ของฟอกเนี่ยชอบพูดสำนวนเนี้ยมาก ชอบพูดพูดมาตั้งแต่ฟอกยังเป็นเด็กๆแล้วอะอืม ตอนแรกฟอกก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าพูดไปก็ไลฟ์บอยเนี่ยมันแปลว่าอะไร ก็เลยไปถามพ่อ ก็ได้ ความหมายมาว่าไลฟ์บอยเนี่ยเป็นชื่อสบู่ อืม ตอนนั้นก็เข้าใจแค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้ถามต่อนะ จนเมื่อเร็วๆนี้แหละ ฟอกมาเห็นโฆษณา โฆษณาตัวหนึ่งอ่ะ มันเป็นโฆษณาสบู่เหลวอะค่ะ มันเป็นสบู่เหลวที่ชื่อว่าไลฟ์บอยอะค่ะ ทางทีวีก็เลยคิดว่า เออ มันมีจริงเนาะเออสบู่ไลฟ์บอยเนี่ย อืม ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าจะทำเอาเรื่องเนี้ยมาแชร์กับเพื่อนๆดีกว่า อืม โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ สำนวนพูดไปก็ไลฟ์บอยเนี่ย จริงๆแล้วสำนวนเต็มๆมันคือ พูดไปก็ไลฟ์บอย นิ่งไว้ก็เซฟการ์ด เออ เนื่องจากสบู่ไลฟ์บอยเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยสักประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนะคะ อืม มันเป็นสบู่ที่ถูกมากและหาซื้อง่าย ก็ลำไม่ถึงห้าบาท อืม ประมาณนี้ ฟอกเคยเห็นโปสเตอร์แบบ เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วอ่ะ เขาเขาเขียนว่าก้อนละ สองจุดห้าศูนย์ บาท อืม สองบาทห้าสิบ ประมาณเนี้ย อืม ส่วน ที่สินค้าอีสบู่ที่มีราคาแพงอ่ะ สมัยนั้นน่ะ มันจะคือสบู่เซฟการ์ดนะคะ เนื่องจากเป็นสบู่ที่เซฟการ์ดเนี่ย มันเป็นสบู่ที่นำเข้ามาจากอเมริกาเลย อืม เนื้อมันจะมีความแบบ creamy หน่อยๆ ครีม เป็นครีมกว่า เพื่อนๆลองไปดูสบู่เซฟการ์ดตอนนี้ก็ได้ มันจะเป็นแบบ creamy กว่า จะเป็นแบบ อืม จับถนัดมือกว่า แล้วแบบ พอถูแล้วมันลื่นมือกว่าเนาะ อืม มันไม่ ใสๆอ่ะ อืม ประมาณนี้ อืม เพราะฉะนั้นสำนวนที่ว่า พูดไปก็ไลฟ์บอย นิ่งไว้ก็เซฟการ์ด มันก็คือแปลมันเหมือนกับสำนวนไทยที่ว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนั่นเอง อืม แต่แต่คนสมัยนั้นมักจะพูดอะไรสั้นๆนะคะ สำนวนเนี้ย มันก็เลยหดย่อเหลือ ว่าพูดไปก็ไลฟ์บอย ซึ่งหมายถึงพูดไปก็เปล่าประโยชน์เปลืองน้ำลาย เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานั่นเอง อืม อ่ะ โอเค สำหรับอาทิตย์นี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนอะอืม ก็มาทำความเข้าใจมาแชร์เรื่องสำนวนพูดไปก็ไลฟ์บอยกัน หรือเพื่อนๆอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้นะ อืม เดี๋ยวฟอกจะกลับมาอ่านนะ อืม มีอะไรก็มาแชร์กันได้นะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ